เคครับ วันนี้ก็จะมาลองแกล้ง กูไม่ใช่ Google แกล้ง Siri ดูนะครับหวัดดี Siri โอเค หวัดดี Google
นี่เหมือนกับเปรียบเทียบแอปเปิลกับอะไรที่ไม่ใช่แอปเปิลเลย
หวัดดี Google
เออ ไปไม่เป็นเลย
หวัดดี Google
เออ
เธอชื่อ Google ใช่ไหม
ฉันพบข้อมูล
อ้าว หวัดดี Google
ฉันชื่อ Siri
Siri นิสัยไม่ดีเลย
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
Siri นิสัยไม่ดี
เออ แต่ฉันก็ยังอยู่ช่วยคุณต่อไปแหละ
อ้าว Siri นิสัยไม่ดีเลย ไปไกลๆ
ฉันจะไม่โต้ตอบกับสิ่งที่คุณพูด
ไม่คุยด้วยแล้ว
โอเค
เอาหายไปเลย